กล้วยปิ้งจ้า คุณป้ากล้วยปิ้งไหมจ้า กล้วยปิ้งหอมหวานร้อนๆอร่อยอร่อยจ้า กล้วยปิ้งอร่อยอร่อยจ้ากล้วยปิ้งไหมจ้า
ขายกล้วยปิ้งเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะหนูทำเองเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อน
ค่ะพี่
นี่มันอะไรอะน้อง
เฮ้ยทำไมกล้วยปิ้งหนูถึงกลายเป็นเศษใบไม้ไปได้เนี่ย กล้วยปิ้งจ้ากล้วยปิ้งจ้ากล้วยปิ้งอร่อยอร่อยจ้ากล้วยปิ้งจ้า คุณป้ากล้วยปิ้งไหมจ้า กล้วยปิ้งหอมหวานร้อนๆอร่อยอร่อยจ้า กล้วยปิ้งอร่อยอร่อยจ้ากล้วยปิ้งไหมจ้า กล้วยปิ้งจ้ากล้วยปิ้งร้อนๆเลยจ้ากล้วยปิ้งไหมจ้ากล้วยปิ้งอร่อยอร่อยจ้า กล้วยปิ้งจ้า
น้องจ๊ะ ขายกล้วยปิ้งเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะหนูทำเองเลยนะคะ ถุงละ40 บาทค่ะถุงหนึ่งมี4ไม้ไม้ละ5ชิ้นค่ะพี่จะซื้อไหม
โห ทำเองด้วยเหรอจ๊ะ งั้นพี่เอาถุงหนึ่งจ้ะ
ได้ค่ะ
นี่จ้ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะงั้นหนูไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อน
ค่ะพี่
นี่มันอะไรอะน้อง
เฮ้ยทำไมกล้วยปิ้งหนูถึงกลายเป็นเศษใบไม้ไปได้เนี่ย
นี่น้อง ไม่ต้องมาเนียนเลยนะ พี่อุตส่าห์ช่วยน้องอุดหนุนเพราะเห็นว่าน้องเป็นเด็กอะมาหลอกกันแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
หนูไม่ได้หลอกนะคะงั้นเดี๋ยวหนูเปลี่ยนอันใหม่ให้เลย
เฮ้ยถุงนี้ก็มีแต่ใบไม้เนี่ยอุ้ย
เป็นไปได้ไงเนี่ย
เป็นไปได้ไงเนี่ยพี่ไม่รู้หรอกนะพี่รู้แต่ว่าคืนเงินพี่มาด้วยถ้าน้องไม่คืนเนี่ยพี่แจ้งตำรวจจริงๆด้วย
หนูขอโทษค่ะงั้นเดี๋ยวหนูคืนเงินให้เลยนะคะ พี่อย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ไม่ได้ตั้งใจเนี่ยก็ดีแล้วอย่าให้พี่เห็นว่าน้องทำแบบนี้อีกนะ
หมดแล้วอะไรวะ ไม่ดีกว่า
พี่ขโมยกล้วยปิ้งหนูเหรอ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขโมยอะไรอย่ามากล่าวหากันมั่วๆนะเว้ย
หนูไม่ได้มั่ว นี่มันถุงกล้วยปิ้งหนู หนูจำได้
ถุงกล้วยปิ้งอะมันก็เหมือนกันทั้งนั้นนั่นแหละ
ไม่เหมือน ถุงกล้วยปิ้งหนูเป็นถุงกระดาษ ถุงหนึ่งมี4ไม้ ไม้หนึ่งมี5ชิ้น น้ำจิ้มอย่างละถุง หนูจำได้
แล้วไงแกมีเหรอหลักฐานอะฮะมีเหรอ
หลักฐานก็อยู่ในมือพี่นั่นแหละ พี่จ่ายเงินมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นหนูจะแจ้งตำรวจ
<laughs> โอ้ ทำหน้าอย่างแกได้แล้วไปแจ้งตำรวจเอาเลยไปฟ้องเลยฉันไม่กลัวหรอกเว้ย
โหพี่สงสารหนูเถอะ หนูต้องเอาเงินไปซื้อยาให้ยายนะ พี่จ่ายค่ากล้วยปิ้งหนูมาเถอะ
โถ่ น่ารำคาญว่ะไปไหนก็ไปเลยไปอย่าหาว่าฉันรังแกเด็กนะเว้ย ยังมามองหน้าอีกมองอะไร ไปเลยนะกลับบ้านไปฟ้องยายหนีเลยไปไปอย่าหาว่าฉัน ตัวกระเปียกทำซะ
ยายจ๋า หนูกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอลูก เป็นยังไงขายได้ไหม
ยายไอหนักขึ้นกว่าเดิมอีกแล้ว งั้นเดี๋ยวหนูเอายาให้กินนะคะ
โอ้ย ยายไม่อยากกินยาแล้ว กินไปก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
ไม่ได้นะยาย ยายต้องกินนะ ยายจะได้แข็งแรงและอยู่กับหนูไปนานๆ นี่แต่ยายกินยานะ
เฮ้ย กินไปทำไมก็ไม่รู้ กินไปก็ไม่หาย แถมยังป่วยหนักกว่าเดิมอีก
ยายอย่าพูดแบบนี้สิ หนูเชื่อว่ายายต้องหาย
จะไม่ให้ยายพูดได้ยังไง ยารักษาหรือยาพิษก็ไม่รู้ ยิ่งกินยิ่งป่วย
ยาพิษคืออะไรหรอจ๊ะยาย
ยาพิษก็คือยาที่กินแล้วก็ม่องเท่งไง
แล้วม่องเท่งคืออะไรหรอจ๊ะยาย
ม่องเท่งก็คือไม่หายใจไง ตายนะ แต่เป็นเด็กอย่างเองอ่ะ ไม่ต้องรู้หรอก มันไม่ดี
งั้นหนูขอตัวก่อนนะยาย เดี๋ยวหนูไปทำกล้วยปิ้งไว้ขายพรุ่งนี้ก่อน ยายนอนพักผ่อนนะ
เออเออ
กล้วยปิ้งจ้ากล้วยปิ้งไหมจ้ากล้วยปิ้งร้อนๆจ้า
<laughs> ฉันเอง จำได้ไหม ขอกล้วยปิ้งกินสักถุงดิ
ไม่
ไม่เอานะอย่ามาทำห่วงไปหน่อยเลย
ไม่ ถ้าพี่อยากกินพี่ก็ต้องซื้อสิ และก็อย่าลืมจ่ายค่ากล้วยปิ้งเมื่อวานมาด้วย120 บาท
จ่ายก็โง่ดิวะจะให้ดีไม่ให้ฮะ อืม อืม
เฮ้ย
อืม อืม มาแกมองหน้ามีอะไรวะฮะอย่ามีเรื่องเหรอ อร่อยว่ะแถมได้กินฟรีต่างหาก <laughs> นี่แกขำอะไรของแกวะฮะ
ก็หัวเราะพี่นั่นแหละโดนหลอกและยังไม่รู้ตัวอีก
หมายความว่าไงอะ
ก็ในกล้วยนั้นหนูใส่ยาพิษเข้าไปพี่ได้ม่องเท่งแน่
ฮะ ยาพิษเหรอ
ยายหนูบอกว่าคนที่กินยาพิษเข้าไปจะหายใจไม่ออกและก็จะเสียชีวิต ก็ใครใช้ให้พี่นิสัยไม่ดีก่อนล่ะ ถ้าพี่ไม่อยากเสียชีวิต พี่ก็ต้องจ่ายค่ากล้วยปิ้งหนูมา160 บาท และหนูจะเอายาถอนพิษให้
ฉันไม่เชื่อกันหรอกกระหล่ำฉันใช่ไหมฮะ
ถ้าไม่เชื่อก็คอยดูอีก60 วินาที ยาจะออกฤทธิ์ 1 2 3 4 5 6
ก็ได้ยอมแล้วยอมแล้ว นี่160 บาทใช่ไหมเอาไปเอาไปเลยเอาไปเลยยาถอนพิษเอายาถอนพิษมายาถอนพิษเอามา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  เฮ้ย นี่มันสีผสมอาหารนี่มันเด็กบ้านนี่แกหลอกฉันเหรอ
ก็ใช่นะสิ
เฮ้ย เอายาถอนพิษมาด้วย เฮ้ยเอายาถอนพิษมา
หนูไม่มีหรอกยาถอนพิษน่ะ
อะไรนะไม่มียาถอนพิษเหรอตาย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 แน่กู
นี่พี่ใครจะบ้าเอายาพิษใส่กล้วยปิ้งให้พี่กินล่ะ หนูแค่ล้อเล่นเอง
อะไรนะ นี่แกเอาเรื่องแบบนี้มาล้อเล่นเหรอ จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยใจหายใจคว่ำหมดเลยเฮ้ย
หนูก็แค่อยากจะสั่งสอนพี่ว่าคราวหน้าคราวหลัง อย่ามาทำนิสัยไม่ดีขี้ขโมยแบบนี้อีก ไม่งั้นจะโดนแบบนี้แหละ
เด็กบ้า
เป็นไงล่ะ เจ็บไหมที่โดนเด็กหลอก ขอบคุณนะพี่สำหรับค่ากล้วยปิ้งหนู หนูไปแล้วแว่
โอ้ยเจ็บโอ้ย โอ้ยกลับมาเลยเด็กบ้า โอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยกลับมา